Morning ค่ะเพื่อนๆทุกคนของแคท เช้าวันนี้แคทจะทำตับผัดพริกไทยดำใส่บาตรนะคะ วัตถุดิบเตรียมน้อยทำง่ายมากๆเลย เรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ แคทจะมีตับล้างสะอาดหั่นเฉียงนะคะ พริกสามสีหอมหัวใหญ่กระเทียมสับ ต้นหอมหั่นกลางพริกไทยดำตำรสดีแม็กกี้น้ำมันหอย น้ำตาลทรายนะคะ หลักๆเรามีแค่นี้เอง โอเค แคทจะตั้งไฟนะคะ ใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยผัดกระเทียมให้หอมค่ะ หลังจากกระเทียมหอมแล้วนะคะ แคทก็จะใส่เนื้อตับนะคะที่หั่นเฉียงบางไว้นะคะ ค่อยๆพลิกเขานะคะ แบบนี้จ้า แล้วก็ไม่ต้องรอให้เขาสุกมากนะคะ ตอนนี้แคทก็จะใส่นะคะพริกสามสีนะคะ ลงไปนะคะ รวมถึงนะคะ หัวหอมใหญ่หั่นเต๋าลงไปแบบนี้ค่ะ เมื่อผัดรวมกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แคทจะเติมน้ำคลุกคลิกนะคะ เพื่อป้องกันตับไหม้นะคะ แล้วก็ทำให้ตับเขานุ่มนะคะ ไม่กระด้างนะคะ เติมรสดี 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยเล็กน้อยนะคะ ตามด้วยแม็กกี้เพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าตับเขาหวานอยู่แล้วนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้นะคะแคทก็จะใส่พริกไทยดำตำลงไปค่ะ ตับเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ ใส่ต้นหอมหั่นกลางลงไปนะคะ เรียบร้อย ตักใส่จานเซตนี้ใส่บาตรนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์และเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดี แข็งแรง ร่ำรวยเงินทองทำอะไรราบรื่นนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ